เรามาถึงครึ่งทางหรือยังคะ ถึงแล้วค่ะ ถึงครึ่งทางแล้วเราก็จะไปกินอาหารนะคะ แต่ก่อนจะกินอาหารเขาไม่ให้เอาอาหาร
สวัสดีค่ะ วันนี้เพชรก็ยังจะพาเพื่อนๆมาเล่นสกีเช่นเดิมนะคะ ที่ ทรีวันค่ะ ที่ทรีวันหรือว่าฝรั่งเนนั่นเองค่ะ ตอนนี้เราก็มาได้ ก็ไม่ใช่ว่าเกือบครึ่งทางนะคะ ก็เกือบเกือบครึ่งทางแล้วค่ะ ก็หลังจากที่เราเข้าห้องน้ำแล้วค่ะ เราก็ออกเดินทางต่อไปค่ะ คลิปนี้จะไม่ค่อยมีผู้คนมากมายนะคะ เพราะว่าเราจะขึ้นไปลึกขึ้นไปอีกค่ะ แล้วก็จะเล่นลงไปเรื่อยๆค่ะ ก็เลยไม่ค่อยมีคนนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆมาดูเลยค่ะ ว่าบรรยากาศหิมะจะสวยงามแค่ไหนบอกได้ว่าฟินสุดๆค่ะ เมื่อเพชรเห็นแล้วไม่อยากจะกลับบ้านเลยค่ะ แต่ต้องกลับค่ะ เพราะว่ากลัวมืดก่อนนะคะ มาค่ะ มาเล่นสกีกับเพชรและเพื่อนเอ็มนะคะ คลิปนี้เพชรถ่ายด้วยกล้อง GoPro Hero 8 ค่ะ
สวยสวย
รอก่อน
ต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ด้วย
เปลี่ยนใหม่เหรอ
แบตมันเหลือ11
เดี๋ยว อย่าฟ้า อย่าฟ้าหนีสัน
เงินเหลือทางลัดเธอ ทางตรงดีกว่านั่นจ้า
เธอมาทางตรงบ่อ๋อย่าโอเค กดแล้วใช่ไหม ตอนนี้เรากำลังตาม โอลิมปิกไปนะคะ จักวาสิพา จักวาโอลิมปิกสิพาไปใส่นะคะ กรุณารออีสันด้วยนะคะ อุ้ยหนาวค่ะหนาว หอมสดชื่น
เรามาถึงครึ่งทางหรือยังคะ
ถึงแล้วค่ะ
ถึงครึ่งทางแล้วเราก็จะไปกินอาหารนะคะแต่ก่อนจะกินอาหารเขาไม่ให้เอาอาหารไปให้กินนะคะไม่ให้กินอาหารข้างในแต่เราจะกินนี่เลยวิตามินซีเพื่อสุขภาพเพราะเมื่อคืนนอนดึกค่ะ5 ชั่วโมงเสร็จแล้ว
คุณทำอะไรคะเมื่อคืน
อ๋อเมื่อคืนมีญาติมาเยี่ยมค่ะไล่ยังไงก็ไม่ไปแขกบ้านี่ไล่ยังไงก็ไม่ไปอ๋อไม่มีไปได้เลย แขกบอกว่านอนที่นี่ก็ได้นะอยากนอนนอนกันได้สู้ว่ะสิ
นอนบ่
ไม่นอนค่ะกลับบ้านใครบ้านมัน <laughs>
เป็นไงบ้างคะ บรรยากาศข้างในสนามหิมะของเพชรดูสวยงามไหมคะ เพชรบอกได้ว่าสวยสุดๆค่ะ เสียอย่างเดียวค่ะ กล้องเพชรอาจจะพลาดไปนิดนึงค่ะ คือแหงนขึ้นสูงเกินไปค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้ค่ะ มาดูคลิปหน้าค่ะ เราก็ยังอยู่ใน สนามเล่นสกีค่ะ เช่นเคยนะคะ มาดูว่าบรรยากาศ เวลาเราเล่นลงไปเนี่ย บรรยากาศจะเป็นยังไงค่ะ คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขและสมหวังคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ และขอขอบพระคุณทุกแรงกำลังใจค่ะ